สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับตาที่ช่องอาตาbuapradithนะคะ วันนี้ตาพาทุกคนมาเที่ยวรอบเกาะปีนังกันนะคะ ก็คือตามา staycation เนอะแล้วก็รู้สึกว่าเออทางเนี้ยยังไม่เคยถ่ายลงคลิปเลยนะคะ ว่ารอบเกาะปีนังมีอะไรเที่ยวบ้างนะคะ ทุกคนก็จะพยายาม เก็บแบบที่ ใช้เป็นทางรถแบบเชื่อมทางเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะให้มากที่สุดนะคะ ซึ่งตอนนี้ตามมาจอดรถอยู่ที่เขื่อนนะคะ ทุกคนเขื่อนนี้ก็คือจะเป็นเขื่อนที่ทางเกาะปีนังเนาะเขาก็จะเก็บกักน้ำเอาไว้ในนี้นะเขื่อนนี้เขาชื่อว่าเขื่อนเตเลาะบาฮังแดมนะคะ หรือว่าเขื่อนเตเลาะบาฮังนั่นเอง นี่จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นวิวเขาเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโซนข้างหน้าเขานะคะ เขาก็จะมีเขียนรายละเอียดว่าแบบ น้ำสูงเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราสามารถเข้ามาได้นะคะ อันนี้เขาจะมีทางแบบเข้าเล็กๆนะ แต่ว่า ห้าม เอารถเข้านะคะทุกคน <laughs> วันนี้คือแดดแรงมากนะคะ ก็มีลมนิดๆหน่อยๆนะ แต่จะบอกว่าที่เนี่ยคือแบบมันเป็นวิวเขาแล้วก็สวยมากอะมันทำให้นึกถึงแบบนครนายกเลยอะทุกคน นี่เดี๋ยวตาถ่ายให้ดูนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเขื่อนของที่นี่นะ ถ้าเกิดใครมาก็แวะมาถ่ายรูปได้นะคะ ค่อนข้างสวยแล้วก็เห็นวิวแบบเต็มๆเลยทั้งวิวทะเลนะคะ แล้วก็วิวภูเขาด้วยนะ นี่เลย สวยมาก
Hey.
นี่ก็เป็นสถานที่แรกที่เรามากันในวันนี้นะคะ ก็คือเขื่อน นะคะเตเลาะบาฮัง จริงๆในปีนังอ่ะเขาก็มีเขื่อนอยู่ประมาณน่าจะสองสามที่นะ เพราะว่าต้าเคยไปเขื่อนที่หนึ่งจะเป็นเขื่อนตรงไอตัมนะคะ ก็คือเป็นอีกโซนหนึ่งอยู่ในเกาะปีนังเหมือนกันแต่ว่าเป็นอีกโซนหนึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยก็คือเขาให้เดินเข้าไปแบบถ่ายรูปได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสวยเหมือนกัน ถ้าเกิดใครแบบมาเที่ยวปีนังมีวันว่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาลาวไอแลนด์ขับรถกันสนุกสนานอะไรเงี้ยก็แวะมาได้นะคะ วันนี้อากาศค่อนข้าง ร้อนแต่ว่ามีลมก็เลยถือว่าไม่ร้อนมากขนาดนั้นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ต่อไปต้าจะพาไปที่ไหนนะคะ วันนี้ก็จะพยายามแบบ เก็บในที่ที่ไม่ค่อยได้มาในเกาะปีนังก็คือจะลัดเขาไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนดูว่าเขาเวลาเราลัดไปเนี่ยมีอะไรเที่ยวบ้างนะคะ ก็ถือว่าเป็นแบบประสบการณ์ที่ดีนะ นานๆทีมาทีนะคะสำหรับวันหยุดวีคเอนด์แบบนี้เนาะ เอาละทุกคนนั่งรถประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ อันนี้เรามาโผล่อยู่ที่ปีนัง Tropical Fruit Farm นะคะทุกคน นี่ ต้าก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะ มาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ แต่เคยได้ยินแว่วๆแบบเขาจะขายผลไม้ที่เขาปลูกเองเนาะ แล้วก็มีแบบสวนให้เดินเล่นนิดหน่อยอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ นี่ทุกคนพอเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นผลไม้ที่เขามีขายนะ ซึ่งส่วนใหญ่ของที่เนี่ยนะคะ เขาก็จะปลูกเองหมดเลยนะคะ ก็คือแบบชาวบ้านแถวนี้เขาปลูกนะคะ นี่ ส้มลูกใหญ่มาก อันนี้โลละสิบเหรียญนะ มีมะละกอนะคะ มีเลมอนเลมอนทุกคนคือแบบ ใหญ่มาก แล้วก็มีกล้วยนะคะ ก็คือ เต็มเลย สดๆนะคะ แล้วก็มีนี่ สับปะรด โอ้โห อ่า นี่ประวัติต่างๆนะคะ อุ้ยมีคนไทยเคยมาด้วยตรงนี้ ส้มโลละสิบลิง แล้วเป็นส้มสดๆเลยอะทุกคนเลิศมาก น่ารักอะชอบ อืม
ที่สำคัญเลยนะคะ ที่นี่นอกจากมีผลไม้สดๆแล้วเขาก็มีขายน้ำปั่นผลไม้แบบสดๆด้วยนะคะ รวมไปถึงอาหารกับข้าวต่างๆนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ทำจากผลไม้เอ่ยใดๆนะคะ ก็มีหมดเลยนะทุกคนและที่สำคัญไปกว่านั้น พิเศษมากๆเลยที่นี่คือขายเมล็ดกาแฟด้วยค่ะทุกคนก็คือเยอะมาก ใครเป็นคอกาแฟต้าแนะนำเลยว่าห้ามพลาดเพราะว่ามีเมล็ดกาแฟหลากหลายพันธุ์เลยค่ะทุกคนนี่แล้วก็บอกเลยว่าโซนเนี้ยคือหอมสุดๆนะ
โซนนี้น่าจะเป็นโซนที่แบบตาค่อนข้าง อึ้งสุดๆนะ เพราะไม่เคยเห็นเมล็ดกาแฟที่แบบเยอะขนาดนี้มาก่อนนะคะ คือส่วนตัวต้าไม่ได้ทานกาแฟนะ แต่รู้สึกว่าแบบ เออ ถ้าแบบใครเป็นคอกาแฟน่าจะชอบมาก เพราะว่ามีเมล็ดกาแฟแบบหลากหลายพันเลยทุกคน แล้วก็ขายเป็นแบบกรัมแบบนี้นะคะ ดูดิ เขาจะให้แบบหลายโซนเลยนะคะ มีแบบทั้งที่เอ่อสามารถเลือกไปเองได้ หรือว่าถ้าเกิดแบบใครอยากเอาไปเป็นของฝากอะไรเงี้ย ก็มีเหมือนกันนะคะ เออ โซนนี้ชอบ impress เลย ไม่เคยเจอที่ไหน โอเค แล้วก็มาดูโซนข้างนอกบ้างนะคะ ตอนนี้ตาสั่งน้ำผลไม้อยู่ แล้วก็เลยเดินมาดูว่าแบบเออ ข้างนอกมีอะไรนะคะ เขาก็จะมีโซนให้แบบนั่งกินนะคะ ชมวิวอย่างเงี้ย เลิศอยู่นะ วันนี้ก็คือแบบพอขึ้นมาสูงอะไรเงี้ย แล้วก็อากาศดีๆ วิวมันก็จะดีมากๆนะคะ ทุกคน เขาก็มีพัดลมให้นะ กันร้อนนะคะ ทุกคน ชิลดีอะชอบมากนะคะ แล้วก็เอ่ออากาศวันนี้ก็ค่อนข้างเป็นใจนะคะสำหรับตาที่จะได้แบบมา one day trip มา staycation แบบนี้นะ นี่เดี๋ยวให้ดูวิวข้างหลังสวยๆ นี่คือวิวด้านหน้าตานะคะทุกคน วิวภูเขานะ แล้วก็แบบมีสวนของชาวบ้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ดีมากเลยค่ะ สูดอากาศแบบบริสุทธิ์ ส่วนตัวต้าถือว่าเขาทำโซนที่แบบแยกออกมาได้ดีเลยนะ เพราะว่าก็มีโซนให้นั่งกินนั่งรับประทานนะคะ เดี๋ยวต้าขอตัวไปเอาน้ำก่อนนะ
และผลไม้ของเขานะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับว่าวันไหนมีอะไรบ้างนะคะ แล้วเขาก็จะเอามาไว้ในตู้แบบนี้เนาะ แล้วก็ทำตามออเดอร์ที่เราสั่งนะคะ วันนี้ต้าสั่งเป็นสองน้ำค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำฝรั่งสีชมพูนะคะทุกคน ต้องบอกเลยว่าแบบเข้มข้นมาก ไม่ผสมน้ำตาลเลย
ได้น้ำมาคนละแก้วนะคะทุกคน จริงๆอ่ะคือเขามีทัวร์แบบไปทัวร์ฟาร์มด้วยนะ แต่เราไม่ได้ไปนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจก็มาได้นะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเรามีที่ที่จะไปกันต่อนะคะ ถ้าเกิดไปฟาร์มทัวร์น่าจะประมาณแบบชั่วโมงสองชั่วโมงประมาณนี้แล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนมาเลเซียนะคะ ค่าเข้า ยี่สิบ ลิง แต่ถ้าคือเป็นต่างชาติก็คือค่าเข้า สามสิบ ลิงนะ แต่ส่วนเราก็คือมาแวะเดินชมว่าเขามีขายผลไม้อะไรบ้าง แล้วก็นี่เลย ฝรั่ง น้ำฝรั่งอร่อยมาก บนี่เฮอร์สมอ soursop plum
Soursop.
Soursop ไม่รู้ลูกอะไรอะ soursop ที่ไทยอะเรียกว่าอะไรอะทุกคน แต่น้ำมันจะแบบ เปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ย เนื้อเขาจะแบบแน่นๆนิดนึงนะคะ คือมันมี feel เหมือนสับปะรดอะแต่ว่ามันไม่ใช่สับปะรดทุกคน ไม่รู้อะไร อือหือ เปรี้ยวจี๊ดมากเลย นี่แล้วก็ เอ่อ ถ้าเราไม่ได้ขึ้นไปที่ฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรามาแวะที่นี่นะคะ จริงๆมันก็มีต้นไม้ที่เป็นต้นผลไม้ของหลายๆพันธุ์อยู่ที่เนี่ยเยอะมากทุกคน
และต้าแวะมาที่ห้องน้ำนะคะ ต้องบอกเลยว่าห้องน้ำเขาทำต้าประหลาดใจมาก เพราะว่าเป็นแบบ open air นะคะทุกคนนี่เลยต้องขอเก็บภาพไว้ทุกคนดูนะคะ ก็คือระหว่างที่เราทำธุระของเราไป เราก็จะได้เห็นวิวด้านนอกไปด้วยค่ะทุกคน สุดเลยอะที่เนี้ย
มาค่ะทุกคนตอนนี้ต้าก็ออกมาจาก Tropical Fruit Farm นะคะ มาที่ใหม่แล้วนะคะ อยู่ที่ Cafe Two Acres นะคะ นี่เลยเป็นคาเฟ่เปิดใหม่มาครั้งแรกเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้อากาศคือร้อนมาก แต่ว่าคาเฟ่เขาสวยมากทุกคน แล้วก็มีพวกแบบน้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ย มีแล้วก็มีเอ่อเค้กอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูว่าคาเฟ่เขาเป็นยังไงนะทุกคน สวยมาก
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของคาเฟ่ของเขานะคะ ชื่อ Two Acres ค่ะ ซึ่งร้านเนี้ยก็คือไกลมากจากตัวเมืองนะคะ ใช้เวลาประมาณเป็นชั่วโมงอะตาว่าถ้าจากที่ต้านับจากที่ตัวเองเดินทางมาเนาะ ก็คือบรรยากาศในร้านนะคะ ก็จะมีทั้งแบบ outdoor แล้วก็มี indoor ด้วยนะคะ indoor ก็คือจะมีแอร์เย็นสบายเลย แล้วก็ outdoor ก็คือจะได้แบบ feel ๆนั่งได้ยินเสียงนกไปนะคะ แล้วก็ได้ชมวิวด้านนอกไปด้วยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ มีที่นั่งเยอะมากทุกคน แล้วก็มีเป็ดด้วยนะคะ <laughs> ก็คือ feel แบบเหมือนอยู่ในฟาร์มเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดินไปได้รอบๆนะคะ มุมถ่ายรูปก็คือเยอะมากมากมากของมากที่สุดนะคะ ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะคะ ที่มาที่นี่ครั้งแรกแล้วก็ประทับใจมาก
จะบอกว่าบรรยากาศที่เนี่ยดีมากนะ <laughs> ถึงแม้จะแบบมีแดดอะไรอย่างเงี้ยร้อนเป็นบางช่วงนะคะ แต่ว่าถือว่าแบบเป็นที่ที่พักผ่อนได้ดีเลยนะในปีนัง นี่ ก็คือมีที่ให้ถ่ายรูปเยอะมากนะคะ คาเฟ่นี้เดี๋ยวต้าปักหมุดไว้ให้นะว่าคาเฟ่เขาชื่ออะไรอยู่ที่ไหนนะคะ เผื่อใครจะตามมาเนอะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างไกลกับตัวเมืองนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครเช่ารถหรือขับรถมาเองอะไรอย่างเงี้ยก็มาได้เลยนะคะ หรือว่าอาจจะเรียก Grab มาก็ได้นะคะ นี่ นี่ feel ดีอะ มันได้แบบ สูดอากาศแบบสดชื่นเต็มปอดมาก เดี๋ยวตอนนี้ก็ไปสั่งน้ำกินน้ำเอ่ยใดๆนะคะ แล้วเดี๋ยวต้าจะไปอีกคาเฟ่หนึ่งเหมือนกัน ซึ่งอีกคาเฟ่หนึ่งค่ะจะชื่อว่านาดะฟาร์มิ่ง ตรงนั้นต้าเคยไปมาแล้ว แล้วก็สปาเกตตี้เขาอร่อยมากทุกคน เดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศให้ดูนะคะ ตอนนี้ขอตัวไปพักก่อน ทุกคนค่ะ นี่หลังจากคาเฟ่เสร็จแล้ว search ไป search มาเจอที่นี่ มาขี่ม้าทุกคน มาได้ไงก่อน คือจริงๆแล้วคือจะมาคาเฟ่ข้างๆนะคะ ชื่อนาดะฟาร์มิ่งเขายังไม่เปิดนะคะ เขาเปิดบ่ายสามตอนนี้คือเพิ่งบ่ายสองครึ่งก็เลยแบบเออมาหาแถวๆใกล้ๆก็คือห่างจากตรงนั้นหนึ่งนาที ก็คือเป็นที่ที่แบบเป็น เหมือนที่ให้ขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนรถโน้มาแบบ unplanned มันก็สนุกเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ
และนี่คือราคาค่าเข้านะคะทุกคน แต่ถ้าอยากขี่ม้านะคะ ก็อยู่ที่คนละ ยี่สิบห้า ริงกิตค่ะ นี่ค่ะทุกคนพอเข้ามาแล้วนะคะ ก็คือจะเจอน้องม้าเยอะมาก ลืมบอกไปว่าข้างหน้านะคะ เขาก็มีขายหญ้าด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถเอาอาหารมาให้น้องได้นะคะทุกคน ทุกๆตัวก็คือจะมีชื่ออยู่ที่หน้ากรงเลยนะ ว่าน้องชื่ออะไร อย่างเช่นตัวนี้ก็คือน้องเบนอะไรเงี้ย แล้วก็มีบางตัวที่อยู่ข้างนอกนะคะ เขาก็จะมากินหญ้าที่เราทำหกไว้นะคะทุกคน ทุกตัวก็คือน่ารักมาก เชื่องสุดๆนะคะ นี่เราก็จะมาให้อาหารน้องเบน ต้องบอกตรงๆคือตกใจน้องนะคะ ก็เลยเผลอหลุดร่วงใส่มือไป แต่ไม่เป็นไร มีฝ่ายเก็บเกี่ยวอยู่ข้างนอกนะคะ น่ารักมากทุกและก็เดินต่อๆไปนะคะ ก็จะเจอน้องตัวอื่นๆก็คือทุกตัวน่ารักหมดเลย อันนี้มาแคลร์ตัวเล็กน่ารักมากทุกคน แล้วก็นิ่งมากๆนะคะ นิ่งสุดๆ แล้วก็เราก็ให้ไปเรื่อยๆนะคะ มาถึงท้ายๆแล้วบางทีหญ้าก็หมดแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่คิดว่าจะมีม้าเยอะขนาดนี้นะคะ ค่าเข้าถือว่าโอเคเลยคุ้มค่ามาก
นี่ทุกคน จะขึ้นไปขี่ม้านะคะ สิ่งที่ต้องมีก็คือเดี๋ยวเขาจะให้อันนี้มา แล้วก็ใส่หมวก หมวกอย่างนี้ ใส่หมวกนะคะ ใส่ไงวะ เอ้ย ไม่จะได้อ๋อนี่ไง ถอดก่อน มันโชว์ โชว์ปะ
โอเคดิ
แล้วก็ ล็อก
อืม
ล็อกให้หน่อย ใส่เสร็จแล้วนะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ พร้อมนะคะ เหมือนอาบน้ำเลยอะ <laughs> มาอาบน้ำไงไม่รู้อะแล้วก็จะมีทั้งม้าเล็กม้าใหญ่น่ารักมากม้าเล็กน่ารักมากเลยอะดูดิ น่ารักมากเลยอะตัวนี้น่ารักมากเลย ให้เด็กขี่นะดูเด็ก <laughs> น้องมองแรงมากอืม อ่านี่น่ารักมากนะคะแล้วก็นั่นคือสำหรับผู้ใหญ่ก็จะเป็นตัวใหญ่นะ โอเคเดี๋ยวเรารอคิวก่อนนะจ๊ะ
มาถึงคิวต้าแล้วนะคะ บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก คือ จำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่ได้ขี่ม้าคือตอนที่เด็กแบบจำความทรงจำอะไรไม่ได้เลยค่ะทุกคนพอได้มาขี่ครั้งนี้รู้สึกว่าแบบเหมือนเป็นประสบการณ์ที่ใหม่แบบใหม่สุดๆในชีวิตเลยนะคะแล้วก็เพิ่งรู้ว่าการ control ที่เราแบบต่อให้มีคนจูงก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะที่จะนั่งอยู่บนม้าได้นะคะก็คือเราจะต้องนั่งอยู่ตรงระหว่างกลางนะเพื่อเป็นการทรงตัวของเราด้วยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าเพลินมากๆ คือเวลาผ่านไปเร็วมากจริงๆ เขาพาไปเดินค่อนข้างไกลนะคะ วนได้เท่าที่เขาจะสามารถวนให้เราคุ้มสุดๆได้นะคะ เพราะว่าตอนที่ต้าไปตอนนั้นก็คือมีฝนปรอยๆแล้วด้วยนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าแบบสนุกมาก แล้วก็แบบสู้ตายสุดๆ ก็คือยอมเอามือนึงมาจับกล้องนะคะ จับให้มั่นต้องบอกว่า จะต้องทรงตัวให้ได้นะคะ ทุกคนไม่งั้นไม่แนะนำเลยนะ อันนี้ก็คืออยู่ในความดูแลของผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็โอเคแล้วก็จะคอยดูเราอยู่ตลอดเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยที่นี่ แล้วก็น้องน่ารักมาก เชื่องสุดๆเลยนะคะ ตัวนี้
หลังจากขี่ม้าเสร็จกับทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงคาเฟ่ที่เราจะมาแล้วนั่นก็คือ นาดาฟาร์มิ่งนั่นเองทุกคนที่นี่แหละที่ต้าบอกว่าสปาเกตตี้เขาอร่อยมากนะคะในที่สุดเขาก็เปิดแล้ว ตอนนี้ก็บ่ายสามครึ่งแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูว่าอาหารเขามีอะไรบ้างแล้วก็อะไรอร่อยนะคะ ถ้าเกิดใครมาแล้วก็มาตามแนะนำอะไรเดี๋ยวบอกเลยในคลิปนี้ ไปสั่งอาหารก่อนจ้า
วันนี้ต้าสั่งมาเป็นน้ำที่ค่อนข้างดังนะคะ เขาเป็นเหมือนน้ำหมักค่ะทุกคน เป็นน้ำหมักผลไม้นะ อันนี้ขวดหนึ่งก็คือสามารถทานได้ทั้งโต๊ะเลยค่ะ มากันหกคนก็คือทานได้เลยนะ อร่อยมากๆค่ะ อันนี้ก็คือ refreshing สุดๆนะทุกคน แล้วก็นี่เลยค่ะหน้าตาของสปาเกตตี้นะคะ สั่งเป็นคาโบนาร่ามา อร่อยมาก ก็ไก่ล้านตัวไปเลยค่ะตัวนี้ ต้ากินแบบทุกครั้งที่มานะคะ ก็คือชอบมากค่ะทุกคน เส้นก็คือแบบเด้งดีเหลือเกินนะคะ คุณผู้ชายก็คือตักไม่ได้สักทีชนกันสักหน่อยอ่ะอ้ำดูหน้าตาก็รู้แล้วว่าฟินมากๆค่ะทุกคน แล้วก็วันนี้สั่งเพิ่มมาเป็นนี่เลยค่ะ เป็นเอ่อมีทบอลนะคะสำหรับจานนี้ ซึ่งต้าก็ไม่ทานเนื้อนะคะ แต่ชิมตัวเส้นแล้วก็อร่อยกลมกล่อมดีนะคะ แล้วก็มีการตัดเลี่ยนด้วยไก่ทอด ตัวนี้ไก่ทอดดีมากทุกคน อันนี้แนะนำเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าแบตต้าหมดนะคะ วันนั้นก็เลยใส่เป็นภาพแบบกินไก่โชว์นะคะ ก่อนกลับบ้านไปเลยค่ะทุกคนค่ะ ยังไงใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ต้าด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ